เรื่อยมามันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลง ดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาทำฉันก็ทำได้เพียงแค่เตือนย้ำในใจเจ็บช้ำแค่ใดก็มีสิทธิ์ทำได้แค่มอง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาช้ำอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่ากันทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยเธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจ สลับไปคนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็น
ทดสอบทดสอบครับผมวันนี้เจอกันเช่นเคยครับกับชุด 135000 บาทครับผมชุดนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ครับมือกล้องครับพี่ครับมือกล้องครับมือกล้องมือใหม่หัดขับครับ mix หนึ่งตัวนะครับเป็น mix หกไมค์ครับบลูทูธเอฟเฟกในตัวเช็คเช็คนี่ครับเอฟเฟกอยู่ตรงนี้ครับเช็ค จะมีเอ็กโคมีเอฟเฟกในตัวทุกอย่างครับอยากได้เอ็กโคก็หมุนในเบอร์เอ็กโค ทดสอบเช็คเช็ค เช็คเสียงปีศาจก็มีเช็ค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 มีหมดทุกเสียงครับมีหมดทุกเสียงครับมีหมดทุกเสียงครับมีหมดทุกเสียงก็จะเป็น Echo Effect แล้วก็นิยมใช้เอฟเฟกทดสอบมี EQ ในตัวด้วยนะครับชุดนี้ตัวนี้ครับผม มาเรามาดูกันว่ามีอะไรอีก ก็มีปลั๊กโหลดหนึ่งตัวครับผมครับปลั๊กไฟโหลดข้างในแปลงสายเบอร์4เรียบร้อยครับผมมอสลับใช้งานหนักๆไมค์ลอยครับไมค์ลอยหนึ่งตัวหนึ่งตัวจะมี2เครื่องนะครับผมไมค์ลอยหนึ่งตัวผ่านมกเรียบร้อยแล้วครับผมใช้งานได้ครับผม cross 3ทาง1ตัวครับ EQ 31 band 1ชั้น1ตัว EQ ก็เหมือนวงให้รถครับผมนี่แล้วการให้แหลมจัดก็เร่งแหลมขึ้นทดสอบทดสอบทดสอบนี่ครับก็เหมือนวงรถ EQ เตะลายได้ไม่หอนครับ ทดสอบทดสอบเช็คเช็คนี่ครับมันวงรถตัวนี้ก็ AB 800ครับแล้วก็ที่ขับแหลมแค่4ดอกนะครับแหลมแค่4ดอก AB 1200ครับแล้วก็ที่ขับเสียงกลางแค่4ดอกเหมือนกันครับแล้วก็พระเอกของงานครับ AB 2004รับบทหนักหน่อยครับขับ18นิ้วฝั่งละ4ดอกเลยนะครับชุดนี้ครับผม มาเราดูตู้กันว่ามีอะไรบ้างครับผม
แต่เป็นคนดี
ทดสอบนี่ครับตู้ก็เป็น 18 นิ้ว 8 ดอกครับผม 18 นิ้วเป็นดอกทำนะครับดอกทำดอกเบสของหล่อดอกทำครับ18 นิ้วเอกซาวครับ ไม่อัด 20 มิลขอบเหล็กหน้าตะแกรงทั้งหมดเลยนะครับผม ตู้เปล่าใบละ 3,500 บาทครับผมนี่อันนี้พร้อมดอกทำใบละ 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ตู้กลางก็เป็นกลางเอกซาวเหมือนกันครับผมออกแบบโดยจุดหักเหเฟสทุกจุดนะครับผมเพื่องานที่คุณภาพ ดอกกลางก็เป็นดอกโกโกลิครับผม8ดอกครับผม8ดอกแล้วก็มีแหลมทอโดอีก4ดอกครับผมชุดนี้ ตู้นี้เราขายที่ 7,000 บาทนะครับแม่นบ่ล่ะเหรอ <laughs> 7,000 บาทตะแกรงธรรมดาครับถ้าตะแกรงปั๊มจะอยู่ 7,500 นะครับที่จำความได้ครับตัวนี้ครับผมดอกเสียงกลางจะมีหลายเกรดครับจะมีดีกว่านี้ก็มีครับแย่กว่านี้ก็มีแต่เราใช้ดอกที่ดีพอสมควรครับผมชุดนี้ 130,000 บาทเท่านั้นครับผมครบเซ็ตพร้อมออกงานมาเรามาดูข้างหลังกันเข้ากันครับ นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นระบบ3ทางครับเบสกลางแหลมเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น3ทางเลยครับชุดนี้ เรายังไม่ mark สายครับผมน้องๆเดี๋ยวมา mark สายหน่อย ครับระบบ3ทางเต็มมาแล้วมาทดสอบฟังเสียงกันเลย ไม่ต้องรอโดย sound ที่สดจากเอกซาวครับผมเอกซาวปีนี้ประยุกต์ใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเล่นการแสดงใหม่ทั้งหมดครับผม
ยิ่งต้องมองดูเธอเจ็บซ้ำๆเท่าไรยิ่งทำให้ใจฉันมันยิ่งทรมาน ในความเป็นจริงเธอมีเขาทั้งใจ และมีแต่เขาที่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉันอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่ากับทำ